เนื่องจากการมาของเจ้าเซนลิลลี่นะครับที่เป็น Ancient ตัวสุดท้ายเนี่ยก็เลยกำเนิดขึ้นมาเป็นคลิปนี้นะครับที่ผมอยากจะทำมากที่สุด นั่นก็คือทีมวีรชนเรนเจอร์นะครับขบวนการ5สีปะทะแม่มดแห่งความมืดนั่นเองนะครับ
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ไปกับความมืด
นี่คือการไถ่บาปไม่ได้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า
ไปกับความมืด
นี่คือการไถ่บาปไม่ได้แล้วให้เป็นหน้าที่ข้า
ไปกับความมืด
ไม่ได้แล้ว
ไม่เจอกันนานกระจอกลงเยอะเลยนะเจ้าแม่มดแห่งความมืด
จงจดจำไว้ ว่าใครคือผู้ที่เจ้าต้องยอมจำนน
และการปะทะกันอีกครั้งที่ห้องโถงเอกที่บิดเบี้ยว
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ก็ตั้งแต่ฉากเปิดตัวนะครับที่เจ้าทีม Ancient นะทั้ง5ตนนี้ที่สู้กับเจ้าแม่มดแห่งความมืดนะครับในฉากเปิดของเกมนะครับก็เป็นต้นกำเนิดของโลกคุกกี้ตั้งแต่นั้นมานะ และนี่ก็คือการปะทะกันอีกครั้งนะครับแต่แน่นอนว่าระยะเวลาการเวลาที่ผ่านไปนะครับก็ทำให้ทีมเราเก่งขึ้นมากๆนะครับจนตอนนี้ก็คือสู้กันไม่ได้แล้ว แต่เราก็อยากจะเห็นนะครับฉากนี้กันอีกครั้งหนึ่ง
มีผู้บาดเจ็บอยู่ทางนี้
ซึ่งในที่สุดตัวเกมก็ดำเนินมาจนถึงเวลานี้นะครับที่สามารถประกอบร่าง Ancient ทั้ง5ตัวขึ้นมาได้นะครับแต่แน่นอนว่าไม่สามารถทดสอบในระบบ Arena ได้เพราะว่ามันจำกัดเพียงแค่3ตัวเท่านั้นก็เลยมาทำให้ดูนะครับในวันนี้ วีรชนทั้ง5ปะทะแม่มดแห่งความมืดนะครับอาจจะยังไม่สะใจพอขอมาจัดหนักจัดเต็มกับเจ้าชาโดมิวกันต่อนะ
ไปด้วยกันเถอะ ให้เป็นหน้าที่ข้า นี่คือการไถ่บาปไม่ได้แล้วให้เป็นหน้าที่ข้า
ยังไม่ขึ้นสนิมสินะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์สุดท้ายในเกม คุกกี้รันคิงดอม ของผมวีรชนเรนเจอร์กับ 5 Ancient นะครับ ก็จะมาขอพูดอะไรสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ กับหน้าจอนี้นะที่จะบอกว่าวีรชนทั้ง 5 นะครับในที่สุดก็ครบทีมสักทีนะครับ ตามตำแหน่งเลยนะ เพียววานิลาตรงกลางเซเลรี่ทางซ้ายดาร์กโกโก้ทางขวา แล้วก็โฮลี่เบอรี่ทางขวากับเจ้าโกชีทางซ้ายนะครับ ตรงตำแหน่งของตาศิลาบนวิหารพอดี แล้วก็ผมค่อนข้างจะชอบนะครับ เพลงประกอบของวิหารสุดยอดวีรชนแห่งนี้นะครับ กับเจ้า 3 ตัวนักผจญภัยเริ่มต้นนะ เจ้ากาหารสตรอเบอรี่แล้วก็เจ้าพ่อมดนะครับ ที่ออกมาเกลือให้เราเห็นกันบ่อยๆนะ ก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามเนื้อหาคอนเทนต์ของเกม คุกกี้รันคิงดอม มาตลอด ที่สร้างชื่อให้กับช่อง PICz แห่งนี้นะครับ แต่ว่าการเวลาที่ผ่านนะครับ ตัวเกมก็ดำเนินมาถึงปีที่ 3 แล้ว ซึ่งก็เป็นเวลาที่นานพอนะครับที่ทำให้คนคนหนึ่งหมด passion ในการเล่นเกมไปได้ แรกเริ่มเดิมทีช่องของผมนะครับเป็นช่องที่พยายามจะผลักดันนะครับสายฟรีสายเติมน้อยให้คงอยู่ได้ในเกมแนวกาชาแบบนี้นะครับ ก็พยายามสร้างสรรค์นะครับเทคนิคมากมายนะในการต่อกรกับสายสุลต่าน แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับการเดินทางย่อมมีจุดสิ้นสุดนะ ในเมื่อตัวเกมนะครับก็ดำเนินไปในทิศทางที่สายฟรีสายเติมน้อยอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบยาสโตน ระบบบิสกิตนะครับ บวกกับการที่ผมเล่นเกมนี้มาจนถึงจุดที่มันอิ่มตัวมากๆแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาต้องขอจากลา เนื่องจากผมเองก็ไม่มีคอนเทนต์ใดๆในเกม คุกกี้รันคิงดอม ที่จะนำเสนออีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้ายังฝืนทำต่อไปมันก็เป็นการลดคุณภาพนะครับ เหมือนกับทำแบบขอไปทีนะครับ เพื่อให้ช่องมันดำเนินไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามนะครับที่ผมเลิกก็เป็นเพียงแค่เกมเกมหนึ่งนะครับ อย่าง คุกกี้รันคิงดอม และอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าช่องของผมนะครับตอนนี้กำลังเติบโตไปในทิศทางที่เล่นเกมมากขึ้นทำคอนเทนต์เกมใหม่ๆที่มากขึ้นนะครับ ก็พยายามนำเสนอนะครับคอนเทนต์ในมุมที่ต่างไป แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆในทุกวัน ก็ยังคงมาติดตามผมได้นะครับในเกมต่อๆไปนะ แน่นอนว่าเกมใหม่ๆที่น่าสนใจ แล้วก็ผมเองถ้าเกิดมี passion ในการเล่นก็จะทำคอนเทนต์ออกมาได้ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ ก็สามารถติดตามกันไปในทุกๆเกมที่ผมเล่นไปได้นะครับ จะพยายามนำเสนอสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยให้มันดีขึ้นเรื่อยๆในทุกวันนะครับ ก็ขอกล่าวขอบคุณผู้ติดตามจากเกม คุกกี้รันคิงดอม ทุกท่าน และพบกันในเกมต่อๆไป ก็ขอกล่าวคำอำลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ